เม็ดแดงใหญ่ๆนะครับ เม็ดเทานะฮะตรงนี้ก็เม็ดแดงเม็ดแดงหรือเม็ดหรือพระกำแพงพระซุ้มกอเหล่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลนะเป็นเอนะครับ วงแขนด้านขวามีความลึกนะฮะ ลึกกว่าวงแขนด้านซ้ายนะครับเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบาวเป้แดนสตอกับช่อง เช็คอินสตูดิโอ ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปศึกษาความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพพระผงพระเนื้อดิน พระที่เกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยสร้างไว้เพื่อความสิริมงคลพระที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมศรีสร้างไว้เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ให้เหล่าพุทธศาสนิกชนผู้มีใจรักและมีความศรัทธาได้สักการะบูชาคุ้มครองคุ้มภัย เมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยตามความเชื่อที่มาแต่โบราณโบราณของเรานะครับเราจะมาศึกษาว่าพระที่มีความเก่าเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงให้เพื่อนๆได้รู้ได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ จะพาเพื่อนๆมาพบกับพระอะไรพิมพ์อะไรจากที่ไหนก่อนที่จะไปชมกันผมฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่ช่วยกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่ากดข้ามโฆษณานะครับเพื่อนๆช่วยกดดูโฆษณานิดนึงนะครับ จะได้มีกำลังไปหาพระใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนมาศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับ พิมพ์ฐานแซมซึ่ง เป็นเนื้อตุ๊บตับนะครับเนื้อตุ๊บตับหนึบนุ่มนะครับ ต้องบอกว่าพระองค์นี้ตุ๊บตับนะครับจริงๆนะครับตามตำรานะครับตำราที่อ้างอิงมาจาก ตำราสมเด็จโตที่เขียนและเรียบเรียงข้อมูลโดยอาจารย์ชะเล่มชวดช่วงนะครับก็บอกว่า เป็นพิมพ์ฐานแซม2นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซม2นะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มเนื้อ ผงผสมข้าวสุกผงเกสรผงใบลานผงดำผงตะไคร้เจดีย์ น้ำอ้อยเคี่ยวเนื้อแห้งนะครับ เนื้อแห้งเนื้อหนึบนุ่มตุ๊บตับนะครับแล้วก็ เป็นดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดสระดินเจ็ดท่านะครับดินใจกลางเมือง นะครับแล้วก็ มี ความหนึบนุ่มสบายตานะครับ เพื่อนๆจะดูนะครับว่าพระองค์นี้นะครับ เกศ จะยันซุ้มผ่าหวายนะครับเกศยันซุ้มผ่าหวายใบหน้ารูปไข่ ใบหน้ารูปไข่แต่ว่าเนื่องจากว่าพระองค์นี้นะครับผ่านการใช้นะครับผ่านการใช้ซึ่ง ความคมชัดเนี่ยได้หมดไปแล้วนะครับผ่านการใช้พระเนี่ย มีการเลี่ยมแบบเปิดหน้าเปิดหลังแบบโบราณนะครับ ลำคอสั้นนะครับ หน้าอกนูนเล็กนะครับ เป็นลำกระบอกนะครับเพื่อนดูนะฮะ เป็นลำกระบอกหน้าอกนูนเล็ก เอวคอดนะครับ หน้าตักเว้านะครับหัวเข่า มนทั้งสองข้างใต้ตักมีเส้น อาสนะหนึ่งเส้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ฐานล่างเป็นหน้ากระดานมีซุ้มผ่าหวายครอบองค์พระนะครับสวยงามนะครับติดชิดซุ้มฝั่งนี้ตัดชิดซุ้มเนื้อสวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆหนึ่งส่วนงามมากๆนะครับ นี่จะพามาส่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ <coughs> จะได้ศึกษาร่วมกันนะครับ เพื่อนดูครับเนื้อจะสวยมากนะครับ ความเหี่ยวความย่น มวลสารเนี่ยขึ้นมาตุ๊บตับนะครับ เห็นไหมครับ ลำคอสั้นนะครับเพื่อน เนื้อตุ๊บตับ เนื้อแบบโบราณนะครับมวลสารเป็นเม็ดใหญ่ๆเพื่อนๆดูเม็ดแดงตรงนี้นะฮะ เม็ดแดงใหญ่ๆนะครับ เม็ดเทานะฮะตรงนี้ก็เม็ดแดงเม็ดแดงหรือเม็ดหรือพระกำแพงพระซุ้มกอเหล่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลนะเป็นเอนะครับ วงแขนด้านขวามีความลึกนะฮะ ลึกกว่าวงแขนด้านซ้ายนะครับเพื่อน เกตถึงซุ้มนะฮะ เส้นซุ้มมีความหดตัวม้วนตัวนะครับยังพอมองเห็นนะครับ พระมีความมันมากนะครับเพื่อน แบบนี้เก๊ทำได้ไหมฮะ พระไม่มีการหักไม่มีการซ่อมนะครับอันนี้คือความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ความเป็นธรรมชาติล้วนๆนะครับ ด้านขอบตัดด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นแน่นๆอย่างนี้เลยครับ ตรงมุมนี้นะครับเห็นเม็ดเขียวอยู่นะครับเพื่อน เม็ดเขียวเม็ดเทานะฮะ ตรงนี้ก็เป็นการหลุดล่อนของมวลสารออกไปนะฮะ พลิกด้านหลังก็จะเป็น รอยหนอนด้อนระเบิดรูพรุน นะครับ เยอะแยะไปเลยนะครับมีความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นธรรมชาติสุดๆนะครับ เป็นธรรมชาติสุดๆ ขนาดผ่านมาหลายปีกลิ่นก็ยัง หอมนะครับหอมละมุนนะครับหอมละมุนต้องบอกว่าอธิบายความกลิ่นเนี่ย ซึ่งกลิ่นมาความเก่าแบบละมุนมากนะครับตรงนี้ก็เป็นร่องรอยของมวลสารตรงนี้นะครับเม็ดใหญ่ๆไหมฮะ สีน้ำตาลนะครับตรงนี้ก็เป็นมวลสารที่หลุดล่อนออกไปแล้วนะครับ ระเบิด รูพรุนรอยหนอนด้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่ง มีความสวยงามนะครับเพื่อนๆดูนะฮะ พระแบบโบราณนะครับพระพวกนี้นะครับเอาไปประกวดไม่ได้ติดรางวัลแน่เพราะเขาเล่นพระสวยพระสภาพคมชัดแต่ว่าถ้าเราจะบูชาติดตัวเนี่ยผมมั่นใจว่า พลังพุทธคุณล้ำเลิศแน่นะครับ ดูแบบดูมิติไหนก็สวยงามก็งามทุกมิตินะครับเพื่อนทุกมิติ ฐานแซมองค์นี้นะครับ ตรงมุมด้านบนนะครับเห็นมวลสารอยู่เดี๋ยวส่งให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง นะฮะ มวลสาร ดูเม็ดมวลสารที่ขยับล่อนไปนะฮะไม่ได้หลุดออกไปนะครับแต่ทำให้เราเห็นนะครับ ความเป็นธรรมชาติ แน่นๆนะครับ แน่นไม่มีการร้าวไม่มีการอะไรนะครับ ทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆดูพระสมเด็จเป็นหรือไม่เป็นแต่มาดูพระองค์นี้คือความเก่าที่ง่ายๆดูง่ายๆมากๆนะครับ นะฮะก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ศึกษากันคร่าวๆนะครับ นานไปเดี๋ยวเพื่อนก็เบื่อนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ